กินข้าวอย่าลืมกินข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและรายการวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับ ของเล่นคือสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน แต่ถ้าเราเล่นของเล่นที่มีคุณภาพต่ำหรือของเล่นที่ไม่มีมาตรฐานเราก็จะได้รับอันตรายจากสิ่งที่ติดมาพร้อมกับของเล่นคุณภาพต่ำแบบนี้ของเล่นเหล่านี้มีอันตรายอย่างไรวิตามินข่าวมีคำตอบครับ
หุ่นยนต์อย่างผม เท่เหมือนจริง ราคาก็ถูกถูกโปรโมชั่นก็เยอะเยอะใครเห็นก็อยากให้ผมไปครอบครองเลยครับ
โอ้โห ของแถมโดนใจแบบเนี้ย ราคาก็ถูกถูกเพราะไม่ต้องได้ซื้อให้เราแน่นอนเลยนะเนี่ย กินอะไรเนี่ยอุ้ยดาบจริงนี่ไหนอะเฮ้ย ดูเหมือนบ้านเลยอะ เฮ้ยสีอะไรเนี่ยโอ้ อุ้ยไม่ไม่ได้เหมือนในโฆษณาเลย
ฮ่าของเล่นเลียนแบบอย่างฉันที่ถูกถูกมีโปรโมชั่นทั้งทินเนอร์ดาบมีดที่แหลมคมสีที่หลุดล่อนเอาไปสูดดมทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับอ่า
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
คุ้มจริงๆ
ของเล่นคุณภาพต่ำเหล่านี้มักเจอปนสารที่ไม่มีคุณภาพเช่นสีที่ใช้ก็มีสารตะกั่วปนเปื้อนเมื่อเราสูดดมเอาสารตะกั่วเข้าไปก็จะทำให้สารตะกั่วเข้าสู่ร่างกายทำให้เราเกิดอาการปวดหัวคลื่นไส้และถ้ามากเกินไปก็จะทำลายระบบประสาทของเด็กๆได้ครับหรือบางครั้งก็มีการใช้วัสดุที่มีความแหลมคมไม่ถูกต้องตามมาตรฐานก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายมากๆเลยครับ
ของเล่นใหม่ล่าสุด ผลิตจากวัสดุชั้นดี ปลอดภัยจากสารอันตราย ปลอดภัยจากความแหลมคม
โอ้โห ต้องแบบนี้สิถึงจะน่าเล่นหน่อยจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่เหมือนเมื่อตัวที่แล้วฉันจะกลัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะสิ
อืม ต่างกันสิครับถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่ารับรองจากประเทศแล้วถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ถือว่ารับรองจากระดับสากล
โอ้โห ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ ผมก็สบายใจแล้วครับ เล่นแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ
สัญลักษณ์มอกเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกให้เรารู้ครับว่าของเล่นชิ้นนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ส่วนสัญลักษณ์ ซี อี ตรงนี้นะครับคือสัญลักษณ์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ซึ่งของเล่นที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ รับรองได้ว่าเป็นของเล่นที่ผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัย ใช้วัสดุที่ไม่มีสารปนเปื้อน ไม่ทำอันตรายต่อเด็กๆ แต่ถึงแม้ว่าจะได้รับมาตรฐานความปลอดภัยครบถ้วน ผู้ใหญ่และเด็กๆก็ต้องระมัดระวังชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะหลุดเข้าไปติดในคอจนเกิดอันตรายได้ ถ้าหากว่าเด็กๆเล่นอย่างไม่ระวังครับ
การเลือกของเล่นที่ปลอดภัยไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ
จะไว้ง่ายๆด้วยหลักสี่ปอครับ
สี่ปอ
อือปอ
โอ้เสียงต่ำจัง จะซื้อของเล่น ต้องรู้จักสี่ปอ จะเลือกของเล่น ต้องใช้หลักสี่ปอ ปอ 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 หนึ่งคือปอปลอดภัย ไม่อันตรายให้โทษ สองคือปอประโยชน์ พัฒนาอารมณ์ร่างกาย สามคือปอประหยัด ไม่ต้องแพงมันก็เล่นได้ ปลูกสัมพันธ์คือปอสุดท้าย เล่นกันเพื่อสร้างไมตรี ของเล่นควรมีสิ่งนี้ สี่ปอ มาสมัครเป็นสมาชิกวิตามินข่าวกันดีกว่าครับ ติชมรายการและร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักจากรายการวิตามินข่าวสัปดาห์ละห้ารางวัลครับ
อาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า
สวัสดีครับ เติม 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 วิตามินข่าว